สาธิตนะฮะการติดตั้งเครื่อง ตู้ negative นะครับผมที่ครอบเตียงนะฮะก่อนอื่น ตรง HEPA นะฮะเราต้องดูลูกศรทิศทางการไหลของอากาศก่อนนะครับผม ตัวกรองเขาจะบอกไว้ด้วยว่าอากาศจะไหลเข้าด้านล่าง แล้วออกด้านบนนะฮะ อย่างตัวนี้นะฮะ ตู้เราที่จะดูดออกจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ อากาศก็จะออกมาตรงนี้นะฮะให้เราสวมตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็ให้ใส่ประเก็นนะครับ ครับตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวติดตั้งชุดควบคุม blower นะฮะ คือเราจะมาติดตั้งก็คือ ให้โลโก้ของคณะวิศวะเนี่ยฮะหันมาด้านหัวเตียงก็คือด้านสั้นนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะจะเป็นการติดตั้งเซ็นเซอร์ วัดความดันอากาศนะฮะ สายเซ็นเซอร์จะมีอยู่2ตัวก็คือสายสั้นตัวนี้นะคะและสายยาวนะครับผม สายสั้นนี้ ให้เราปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับเอาไว้ที่ข้างนอกตู้นะฮะ ส่วนสายยาวเนี่ยมันจะมีช่องอยู่นะครับให้เราสอดเซ็นเซอร์เข้าไปข้างในนะครับ แค่นี้นะครับ ให้มันเห็นตัวนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปเปิดใช้งานนะครับผม ในกรณีว่าเรามีแหล่งจ่ายไฟนะฮะที่บ้าน เราอยากจะใช้งานตัวนี้นะฮะ เราสามารถใช้งานได้ก็ แล้วมันจะมีประโยชน์2อย่างก็คือในกรณีเสียบสายตัวนี้ นะฮะ ไฟก็จะชาร์จแบตในตัวไปด้วยนะครับแล้วก็สามารถทำงานไปด้วยนะครับ เริ่มต้นก็คือเสียบไฟเข้าไปที่นี่นะฮะ เสียบปุ๊บหลอดก็จะโชว์นะครับว่าตอนนี้ เครื่องพร้อมจะทำงานแล้วนะฮะ ทีนี้จะเปิดการใช้งานนะฮะให้เราไปที่ปุ่มตรงนี้นะฮะ ให้กดไปที่ออนนะครับผม ตอนนี้เครื่องก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ในกรณีว่า ไม่มีไฟจ่ายให้นะครับทีนี้เราจะใช้แบตเตอรี่ภายในนะครับในการทำงานเริ่มต้นก็กดปุ่มนี้ไปที่ออนนะครับ นะฮะเสร็จแล้ว ให้กดปุ่มสวิตช์การทำงานตัวใหญ่ selector นะฮะไปที่ on ตอนนี้ก็เครื่องจะบอก พร้อมทำงานใช่ไหมฮะมี ตัวนี้จะบอก ขนาดของแบตเตอรี่ว่าเท่าไหร่กี่โวลต์นะครับถ้าหากว่าต่ำ เราก็จำเป็นจะต้องชาร์จนะฮะ สำหรับตัวนี้ก็คือจะบอก แรงดันภายในและภายนอกและผลต่างนะครับ อุปกรณ์ก็พร้อมทำงานนะฮะซึ่งตัวนี้แบตเตอรี่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องถึง5ชั่วโมงนะครับผม